สวัสดีครับไลฟ์นี้ 10 นาทีพอ EP ที่ 32 แล้วครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่งครับ นาทีพอ EP ที่ 32 แล้วครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่งครับ ที่เข้ามา ในไลฟ์นะครับไลฟ์นี้ 10 นาทีพอนะครับ EP ที่ 32 ก็ ไกลเหมือนกันนะ <laughs> มาเป็นเดือนแล้วเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์ประมาณนี้นะครับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณนี้นะครับวันนี้มาเร็วนิดนึงนะครับวันศุกร์ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทำอะไรกันบ้าง โอเค ก็ส่วนใหญ่แล้วที่จะนั่งพูดคุยกันก็คงจะเป็นเรื่องของวิธีคิดนะครับในการทำธุรกิจนะครับเอา ผมเองจบทางด้านบริหารอุตสาหการมานะครับ ตอนป.ตรี แล้วก็ มีโอกาสได้ศึกษาป.โทต่อ MBA ก็ยังบริหารอยู่นะครับแล้วก็ไปอบรม take course ด้านการตลาดนะครับ เรื่องของ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรดีล่ะการสื่อสาร การตลาดแบบบูรณาการนะ Integrated Marketing Communication นะ IMC นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นเรื่องของพูดคุยเรื่องของการตลาดนั่นแหละนะครับเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของ วิธีคิดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย mindset หรือวิธีคิดต่างๆที่ได้ก็คงมาจากเรื่องของการอ่านหนังสือนะครับผมอ่านหนังสือในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการทำธุรกิจก็ ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ได้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับประกอบกับตัวเองก็ทำธุรกิจ เป็นเรื่องของ Network Marketing ด้วยนะครับเครือข่ายเป็นการตลาดแบบเครือข่ายด้วยก็เลยทำให้มีโอกาสต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องของการตลาดมากขึ้น เห็นมุมมองต่างๆมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่า เราเอาความรู้เรื่องนี้มาพูดคุยกันดีกว่ามาแบ่งปันให้เพื่อนๆในแพลตฟอร์ม TikTok ได้ฟังได้ดูกันดีกว่านะครับก็เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ละกันกับเพื่อนๆหลายๆคนในที่นี้นะครับ ก็บางเรื่องที่อ่านมาผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกว่าตัวผมเองผมก็ได้ด้วยนะแล้วก็เอามาปรับใช้กับแพลตฟอร์ม TikTok ของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า ก็มีหลายคนรู้สึกว่าเขาชอบนะเขาก็เขียนdirect message มาพูดคุยมาสอบถามมาขอบคุณอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกดีใจ ก็เป็นกำลังใจให้ทำต่อนะครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้ทำมาเรื่อยๆทำมาวันนี้วันที่ 32 33 แล้วนะครับก็ถือว่า เดินทางมา เดือนกว่าๆแล้วนะจากการที่เอาเรื่องมาแบ่งปันนะครับ แบ่งปันหนังสือไปอันนี้เข้าเล่มที่2เล่มที่3ละนะครับประมาณนี้ตอนนี้เราอยู่กับหนังสือชื่อเรื่องว่า Why We Buy นะครับ ศาสตร์แห่งการช้อปปิ้งนะครับเขียนโดยคุณปาโก้ Underhill คุณปาโก้นี่ก็เป็นเจ้าของบริษัทนะครับที่ทำเกี่ยวกับเป็นที่ปรึกษา วิจัยตลาดนะครับให้กับบริษัทชั้นนำ ระดับโลกหลายๆบริษัทเลยนะครับ ในหนังสือก็บอกว่ามี Citibank บ้างมีบริษัทโค้กบ้างมี เท่าที่แกเล่ามาก็เยอะมากเหมือนกันนะครับ Microsoft อย่างนี้บริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่ง บริษัทใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยการที่เขาจะใช้ บริษัทไหนให้เป็น คนที่ทำวิจัยตลาดนั่นก็คือเขาก็คงเลือกมาพอสมควรแล้วล่ะนะครับฉะนั้นสิ่งที่คุณปาโก้ได้ มาบอกเล่ามาถ่ายทอดเนี่ยก็ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการ ทำงานของเขาประสบการณ์ที่เขาสั่งสมมาการที่เขามีโอกาสได้ทำงานกับบริษัทใหญ่ๆหลายๆอันมีโอกาสได้ค้นหาคำตอบแล้วก็สรุปมาเป็นเรื่องของศาสตร์มาเป็นเรื่องของ ทฤษฎีนะครับที่เกี่ยวกับการช้อปปิ้งก็เลยรู้สึกว่า อันนี้น่าสนใจนะครับพออ่านไปหลายๆเรื่องก็รู้สึกว่าจริง แล้วก็ผมก็เอามาปรับใช้กับแพลตฟอร์มออนไลน์นี่แหละมันก็ใช้ได้นะครับมันก็ปรับใช้ได้หลายอันเหมือนกันนะครับ เมื่อวานเราพูดกันถึงเรื่องของ สิ่งที่ผู้หญิงชอบในการช้อปปิ้งนะครับเหมือนกับว่า ถ้าเราไปศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคพฤติกรรมนักช้อปปิ้งเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นเพศชายเพศหญิงเพศชายชอบแบบไหนเพศหญิงชอบแบบไหนแล้วเราจะจัดสภาพแวดล้อมของร้านค้าของเราของห้างของเราของสมมติว่าใครเป็นเจ้าของร้านอาหารใครเป็นเจ้าของโรงแรมเจ้าของธนาคารอะไรประมาณนี้เราจะจัด สิ่งเหล่านี้ให้มันเหมาะสม สร้างสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อต่อการช้อปปิ้งของคนแต่ละกลุ่มแต่ละเพศอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานเราพูดกันจบไปที่เพศหญิงละนะครับวันนี้เป็นบทที่10นะครับ บทที่10ชื่อบทว่าถ้าอ่านออกก็แปลว่ายังเด็กอยู่ถ้าอ่านออกก็แปลว่ายังเด็กอยู่นั่นก็แปลว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของวัยละนะครับงั้นผมขออนุญาตตามกติกาจะรบกวนเวลาเพื่อนๆแค่10นาที โอเคจับเวลา10นาทีโอเค ก็สวัสดีนะครับใครที่เข้ามาทักทายกันได้นะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์ผมจะไปติดตามกลับนะครับ โอเค วันนี้เขาพูดถึงเรื่องของวัยละนะครับ ก่อนอื่นเขาก็เกริ่นนำก่อน เกริ่นนำว่า คนในยุค Baby Boomer ก็คือยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2มาเนี่ย เป็นคน gen หนึ่งซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยคน gen นี้เนี่ยก็อยู่ในวัยเกษียณไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลายๆท่านเกิน60ไปแล้วนะครับแล้วก็ ที่น่าสังเกตก็คือคนในยุค Baby Boomer เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะรู้ มีทักษะในการทำงาน มี การเก็บออมอย่างดีนะครับฉะนั้น บางคนก็สามารถสร้างเขาเรียกว่าเป็น passive income ให้กับตัวเองได้ก็มีเงินใช้ มีรายได้ในระดับที่ไม่ต้องรบกวนใครนะครับฉะนั้น คนยุค Baby Boomer ในปัจจุบันนี้จึงเป็นผู้ที่มีกำลังซื้อค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้น ถ้าเราเป็นคนทำธุรกิจนะครับกลุ่มที่เรา มองข้ามไม่ได้เลยก็คือกลุ่มนี้กลุ่ม Baby Boomer นะครับก็คนพวกนี้ก็จะมีอย่างที่บอกมีกำลังในการซื้อ เขาอาจจะมีคนที่เขารักเป็น Gen X โดยเฉพาะ Gen Y ที่เป็นหลานเขาอะไรประมาณนี้นะครับหรือ Gen Z อะไรเนี่ยที่เป็น ลูกของหลานเป็นเหลนอีกทีนึง ซึ่ง คนพวกนี้เขาก็จะใจดีเขาก็จะตามใจอะไร เขาก็จะเป็นคนที่ซื้อง่าย มีกำลังในการซื้อแต่ด้วยวัยของเขาด้วยข้อจำกัดทางร่างกายเนี่ยเขาบอกว่าเอาง่ายๆผู้เขียนยกตัวอย่างของสายตาเป็นอย่างแรกนะครับเขาบอกว่าพออายุ40ขึ้นไปแล้วเนี่ย เป็นเรื่องปกติเลยที่สายตาเราจะเสื่อมลง <laughs> เสื่อมสภาพลงเสื่อมความสามารถลงบางคนเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่มีปัญหาผมเองเป็นเลยนะพอ40ปึ้ง วันที่รู้ตัวว่าสายตามีปัญหาคือวันที่เสี้ยนตำนิ้ว รู้สึกว่ามีเสี้ยนตำแต่มองไม่เห็น มีเข็มแต่บ่งเสี้ยนไม่ได้เพราะว่าเรามองมันไม่เห็น อันนี้เริ่มรู้สึกว่าอ๋อเราสายตาสั้นแล้วสินะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยผมเป็นตอน40เลยตอนอายุ40เลย สายตาไปก่อนเลยนะครับฉะนั้น ด้วย กล้ามเนื้อที่ตาเนี่ยมันไม่แข็งแรงเหมือนเดิมมันก็เลยทำให้การบังคับรูม่านตาการบังคับเลนตาไม่ดีเหมือนเดิมฉะนั้นสายตาจะยาวขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับ เลนตากระจกตาก็จะเริ่มเหลืองขึ้นเริ่มไม่ใสเหมือนเดิมนะฉะนั้นการมองสีก็อาจจะไม่สดใสเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ รูม่านตาก็อาจจะขยายได้ไม่ดีเท่าเดิมการรับแสงก็อาจจะไม่ดีเท่าเดิมอ่ะมันก็เลยเป็น ข้อจำกัดของคนในวัยยุค Baby Boomer นะครับจริงๆ Baby Boomer นี่ก็คือยุคพ่อแม่ของพวกเรานะของผมนี่ถือว่าในวัยผม50กว่านี่ผมถือว่าเป็น Gen X นะครับฉะนั้น Baby Boomer ก็60กว่าอัพขึ้นไปนะครับ60 70อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง Baby Boomer เนี่ย เขาทำนายว่าในสหรัฐเนี่ยในปีช่วงปีนี้ จะมี Baby Boomer ประชากรยุค Baby Boomer มากถึง1ใน5นะครับซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยมีถึง2ใน3นะครับซึ่งเยอะมากถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ โดยเฉพาะในญี่ปุ่นคืออายุยืนมาก ประชากรเขาอายุยืนมากฉะนั้นคนอายุมากๆเนี่ยก็จะมีเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเราทำธุรกิจที่มันตอบสนองคนกลุ่มนี้ได้ สามารถจับกลุ่มนี้ได้เนี่ยมันก็เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงอย่างที่บอกในตอนแรกนะครับฉะนั้น สิ่งที่ผู้เขียนแนะนำไว้จากการสังเกตนะครับคือผู้เขียนเนี่ยธุรกิจของเขาเนี่ยเขาใช้การสังเกตการทำวิจัยของเขาหรือการได้ข้อมูลของเขาเนี่ยคือเขาจะมีนักสังเกตเรียกว่านักสะกดรอยนะครับเขาก็จะมีสมมุติว่าเขาได้รับโจทย์จากลูกค้ามาว่าจะศึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย ในห้างร้านนั้นร้านนี้เขาก็จะเอานักสะกดรอยเนี่ยเข้าไปสังเกตซึ่งถูกฝึกมาอย่างดีนะครับเขาก็จะไปสังเกตสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายทำว่ามีพฤติกรรมอย่างไรนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นร้านขายยา นะครับเขาก็ไปดูว่า ผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่เลยจะอ่านฉลากนะครับจะอ่านฉลาก แล้วก็ส่วนใหญ่เหมือนกันอ่านฉลากไม่เห็นนะครับฉะนั้นเขาก็เลยได้ เป็นเขาเรียกอะไรดีเป็น หลักฐานข้อเท็จจริงมาว่าถ้าตัวหนังสือเนี่ยบนฉลากผลิตภัณฑ์เนี่ยมีขนาดเล็กกว่า10 point นะครับ เล็กกว่า10 point ผู้สูงอายุมองไม่เห็นละนะครับฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำ product อยากจะทำผลิตภัณฑ์อยากจะจับกลุ่มผู้สูงอายุ ตัวหนังสือของเราต้องขนาดใหญ่กว่า10 point ขึ้นไปนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้าเราบนฉลากเราอยากจะใส่คำอธิบายเยอะแยะมากมายตัวหนังสือมันจะถูกบีบให้เล็กลงนะครับฉะนั้นอันนี้ต้องระวังนะครับก็พยายามทำให้ ข้อความมันกระชับสั้นอ่านแล้วเข้าใจง่ายจะได้ไม่ต้องมีเยอะเกินไปเสร็จแล้วให้มีตัวหนังสือที่ใหญ่กว่า10 point นะครับเพราะว่า คนแก่ คนสูงวัย พออ่านไม่ได้เขาก็ไม่ซื้อเขาก็เดินออกประมาณนี้หรือ อาจจะอ่านไม่ได้แต่ไปเรียกพนักงานเรียกอะไรมาถามมาต้องมาอธิบายซึ่งมันก็เสียเวลาประมาณนั้นนะครับฉะนั้น ตัวหนังสือผู้เขียนฟันธงมาเลยว่า ให้มีขนาดใหญ่กว่า10 point ขึ้นไปนะครับเขาบอกว่าถ้ามันเป็น product ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุเช่น product ความสวยความงามเป็นแฟชั่นวัยรุ่นโน่นนี่นั่นโอเคคุณจะใส่ตัวหนังสือเล็กขนาดไหนไม่มีปัญหาเพราะยังไงเขาก็มองเห็นนะครับแต่ถ้าเป็น product สำหรับผู้สูงวัยเมื่อไหร่ปึ้งให้ระวังเรื่องนี้นะครับว่าตัวหนังสือจะต้องเป็นตัวหนังสือที่ขนาดใหญ่พอสมควร นะถ้าเป็นเมนูในร้านอาหารของเราสมมุติเราเป็นร้านอาหารนะครับแล้วกลุ่มลูกค้าของเราเป็นกลุ่มลูกค้าสำหรับผู้สูงวัยไม่ใช่วัยรุ่นนะครับเข้ามากินอาหารเมนูในร้านอาหารของเราควรจะเป็น ตัวหนังสือที่ใหญ่ กว่า10 point ขึ้นไปเขาถึงจะมองเห็นนะครับ เพราะว่า หลายที่เขาผู้เขียนเขาบอกว่าบางร้านร้านขายยาบางร้านเตรียมแว่นขยายผูกติดเอาไว้ <laughs> ให้เอาแว่นขยายขึ้นมาส่องซึ่งมันก็ไม่สะดวกแหละนะครับฉะนั้น ถ้าจะให้ดีออกแบบให้มันลงตัวไปซะเลยตั้งแต่แรก อันนี้คือเรื่องที่1นะครับเรื่องของขนาดของฟอนต์ขนาดของตัวหนังสือให้ใหญ่กว่า10 point ขึ้นไป เรื่องที่2เขาบอกว่าจากสายตาจากเลนตาที่มันไม่ใสเหมือนเดิมเนี่ยนะครับสวัสดีครับน้องบอลสวัสดีครับเมื่อกี้เห็นน้องปอนแวบๆเห็นคุณวุฒิแวบๆสวัสดีนะครับทักทายกันได้นะครับ โอเค อ๋อพี่ถามาด้วยสวัสดีครับพี่ถาโอ้วันนี้อุ่นหนาฝาคั่ง <laughs> โอเค ก็ สำหรับตัวหนังสือไปเรียบร้อยแล้ว ถัดไปก็คือเป็นเรื่องของความใสของเลนตากระจกตานะครับเขาบอกว่า ผู้สูงวัยเนี่ยโดยเฉพาะยุค baby boomer เนี่ยเลนตามันจะออกเหลืองละมันจะมองภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่โดยเฉพาะ ตัวหนังสือหรือภาพที่มันมีสีกลืนกับพื้นหลังโดยเฉพาะตัวหนังสือสีเหลือง พื้นหลังสีเหลืองสีทองอะไรประมาณนี้ ผ่านมาเป็นพลังใจให้โอ้ขอบคุณครับรุ่นน้องครับขอบคุณครับน้องบอล <laughs> นานๆเราจะเจอกันเนาะ <laughs> โอเค ต่อ ฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าเขาเจอปัญหานี้เขาบอกว่าเขาเจอปัญหาว่าโรงแรมแห่งหนึ่งในอเมริกานะครับเขาตกแต่งอย่างดีเลยสวยงามดูสีสันคลาสสิกไฟนี่แบบ ดูเข้าไปแล้วดู loft มากเลยดูดีมากเลยปรากฏว่า เลขห้องนะครับเลขห้องมันดันอยู่บนผนัง เลขห้องเป็นสีทองผนังเป็นสีเหลืองเหลืองนวลเขาบอกว่าคนแก่มองไม่เห็น เราจะต้องลงมาถามว่าเลขห้องมันอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้มันก็เลยไม่สะดวกนะครับมันก็เลยทำให้ แม้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ถ้าเราใส่ใจนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ เอื้อละกันเอื้อให้คนที่มาใช้บริการหรือลูกค้าเนี่ยเขาก็ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นฉะนั้นถ้า กลุ่มลูกค้าของเราผู้ใช้งาน หรือคนที่มาใช้บริการของเราเนี่ยเป็นคนที่สูงวัยเป็นยุค baby boomer หรือยุค Gen X อย่างเงี้ย พยายามทำให้ตัวหนังสือ กับพื้นหลังสีพื้นหลังตัดกันอย่างเห็นได้ชัด นะครับแล้วเขาก็แนะนำว่าตัวหนังสือควรจะเป็นสีเข้ม แล้วก็พื้นหลังควรจะเป็นสีอ่อน นะครับจะได้ทำให้สภาพแวดล้อมในร้านมองเห็นได้ชัดเจนนะครับป้ายบอกต่างๆพื้นเป็นสีอ่อนสีขาวเลยยิ่งดีนะครับแล้วก็ตัวหนังสือเป็นสีดำหรือสีเข้มมากๆให้มันตัดกันอย่างชัดเจนนะครับรูปภาพต่างๆรูปโฆษณาป้ายประกาศต่างๆยึดแนวนี้ให้หมดเลยมีความตัดกันของตัวหนังสือและพื้นหลังอย่างชัดเจนนะครับอันนี้คือข้อที่2ข้อแรกขนาดฟอนต์ข้อที่2สีนะครับ ข้อที่3แสงนะครับแสงในร้านทางเดินต่างๆเขาบอกว่าในอเมริกาเนี่ยคนเราพบว่า ผู้สูงอายุตกบันไดบ่อย นะครับตกบันไดบ่อยเพราะว่า ตรงบริเวณบันไดมีแสงไม่เพียงพอแล้วก็สีของบันไดกับ จุดที่มันควรจะเป็นจุดสิ้นสุดของขั้นแต่ละขั้นเนี่ย มีความต่างของสีของแสงไม่เพียงพอก็เลยทำให้มันกลืนจนเขาสังเกตไม่ออกนะครับ ครบ10นาทีแล้วเร็วจังเลย โอเค <laughs> ต่ออีกนิดนึงนะครับ ฉะนั้น มันก็เลยเป็นอุบัติเหตุละกันนะครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยๆกับคนอายุมาก ในต่างประเทศนะครับบ้านเราก็คงมีแหละนะครับซึ่ง ถ้าอย่างเช่นอย่างที่บอกถ้าร้านของเราห้างของเรา เรามีคนสูงวัยมาเดินเยอะนะครับ ก็ให้ทำให้ระวังเรื่องนี้นะครับระวังเรื่องของแสงการจัดแสงควรจะเป็นแสงที่สว่างอย่างพอเพียงอย่างเห็นได้ชัดจุดไหนต้องระวังก็ควรจะมีแสง สว่างมากพอสมควรนะครับจุดไหนที่อยากจะ ให้เขามองเห็นให้เขาอ่านป้ายได้อะไรอย่างเงี้ยก็เอื้อประโยชน์เอื้ออำนวยความสะดวกให้เขาหน่อยนึงนะครับให้คนสูงวัยสักนิดนึงนะครับแล้วเขาจะอยากกลับมาใช้บริการของเราบ่อยๆนะครับเพราะว่า อย่างที่บอก คนกลุ่มนี้ Baby Boomer เป็นคนที่มีกำลังซื้อสูงนะครับเราก็คงจะไม่ละเลย ลูกค้าชั้นดีของเราไปจริงไหมครับเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ได้จากการอ่านบทนี้ยังไม่จบนะครับค่อนข้างยาวนี่ผมสรุปเรื่องนี้มาให้ก่อนเรื่องของสายตามาก่อนนะครับอย่างที่1ขนาดฟอนต์ต้องใหญ่เพียงพอนะครับ10 point ขึ้นไป อยู่บนฉลากอยู่บนเมนูอะไรก็ตามนะครับอย่างที่2นะครับสีของตัวหนังสือและพื้นหลังควรจะต้อง ตัดกันอย่างชัดเจนนะครับตัวหนังสือควรเป็นสีเข้มพื้นหลังควรเป็นสีอ่อน อย่างที่3ก็แสงควรจะเป็นแสงที่สว่างเหมาะสมนะครับให้เขา ได้รับความปลอดภัยพอสมควรให้เขามองเห็นให้เขาอ่านได้ประมาณนั้นนะครับ ก็เอาเรื่องนี้มาเล่ากันซึ่งถ้าเราจะประยุกต์ใช้นะครับ ใน TikTok ของเราในคลิปของเรานะครับหรือในหน้าโปรไฟล์ของเราที่มันจะเป็นรูปหน้าปกของเรานะครับ ถ้า เราพูดถึงเรื่องของอย่างของผมเนี่ยธุรกิจของผมเนี่ยเกี่ยวกับสุขภาพนะครับการดูแลสุขภาพ โปรแกรม FeelGreat ช่วยให้คนที่เป็นโรคเรื้อรังแบบไม่ติดต่อเนี่ยสามารถหายได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเคมี ผมทำเรื่องนี้ฉะนั้นหนีไม่พ้นเลย กลุ่มเป้าหมายของผมคือกลุ่ม Baby Boomer หรือกลุ่ม Gen X นะครับ ผู้ประกอบการทั้งหลายนักธุรกิจทั้งหลายซึ่งเขาทำงานเขาใช้ร่างกายไปอย่างหนักเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งร่างกายมันเสียสมดุลมันก็ป่วยเป็นโรคชุดเป็นเรื่องปกติของ ทุกภูมิภาคทุกประเทศทั่วโลกเป็นกันหมดนะครับฉะนั้น หนีไม่พ้นละกลุ่มนี้คือกลุ่มเป้าหมายของผมของเรานะครับฉะนั้น ถ้าผมจะทำคลิปถ้าผมจะ ทำหน้าปกในคลิปให้คนกลุ่มนี้อ่านได้ง่ายให้เขาสะดุดตาเนี่ย ฟอนต์ผม ตัวหนังสือของผมจะต้องใหญ่กว่า10 point เขาถึงจะมองเห็นได้ชัดเจนอันที่1นะครับอย่างที่2ก็คือผมควรจะต้องมีคำโปรยบนหน้าปกเนี่ยที่สั้นตัวใหญ่ตัดกันอย่างชัดเจนกับพื้นฉากหลังนะครับอาจจะต้องใช้สีตัวหนังสือสีดำพื้นสีขาวอะไรประมาณนี้เขาจะได้มองเห็นปุ๊บอ่านออกปั๊บอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แน่นอนก็ แสงที่ใช้ในการพูดคุยหรือต่างๆเนี่ยผมก็ควรจะจัดให้มันสว่างมีความสว่างชัดเจนพอที่เขาจะรู้สึกว่า ไอคนนี้มันเป็นใคร หน้าตามันประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เอามาฝากกันเนาะเผื่อเพื่อนๆในที่นี้นะครับกำลังจับตลาดออนไลน์เหมือนกันจับตลาดคนบนแพลตฟอร์ม TikTok เหมือนกันและเผอิญกลุ่มเป้าหมายของเพื่อนๆเป็นกลุ่มของ Baby Boomer เหมือนกันเป็นคน gen คุณพ่อคุณแม่เราเหมือนกันเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปปรับใช้กันได้นะครับก็อาจจะทำให้ มี engagement มากขึ้นนะครับมียอด ต่างๆมากขึ้นนะครับแล้วผมว่าพรุ่งนี้มันคงเป็นเรื่องอื่นๆอีกแหละในเรื่องของผู้สูงวัยเพราะบทนี้ค่อนข้างยาวนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเล่าสู่กันฟังอีกว่ามีเรื่องอะไรมาเล่ากันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยที่เข้ามาฟังกันนะครับอย่างที่บอกใครที่เคยเข้ามาครั้งแรกใหม่ๆเนี่ยฟังไม่ทันนะครับและสนใจสิ่งที่ผมพูดนะครับผมเอา วิธีคิดความรู้จากหนังสือมาเล่ามาพูดให้ฟังประมาณ10นาทีนะครับ ใครที่สนใจหรือเข้ามาไม่ทันเนี่ยอยากจะฟังแบบคลิปเต็มๆเนี่ยผมก็จะ ดาวน์โหลดตัวเต็มมาออกมาจาก TikTok นะครับแล้วก็จะไปโพสต์อีกแพลตฟอร์มนึงแพลตฟอร์มสีแดงนะครับ หน้าลิงก์อยู่ที่หน้า bio นะครับจิ้มตรงลิงก์เนี่ยมันจะลงมานะครับมันก็จะมีลิงก์ของแพลตฟอร์มสีแดงอยู่ตรงนั้นนะครับเข้าไปดูได้นะครับผมก็จะตั้งชื่อ เขาเรียกอะไรชื่อ playlist ชื่อ playlist ไว้ว่าไลฟ์นี้10นาทีพอเหมือนกันกับบน TikTok นี่นะครับถ้าใครสนใจผมจะตัดคลิปสั้นๆแปะไว้ใน TikTok ด้วยนะครับ ใครดูชื่อแล้วเรื่องนี้น่าสนใจอยากฟังต่อเชิญเรียนเชิญไปที่แพลตฟอร์มสีแดงได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณคุณวุฒินะขอบคุณน้องบอลที่แวะเข้ามานะครับขอบคุณพี่ถา เพื่อนเพื่อนใหม่โอ้เพื่อนใหม่เต็มเลยนะครับที่เข้ามาดูนะครับติดตามผมไว้ด้วยนะครับจะได้มีเรื่องสนุกสนุกคุยกันหรือใครมีคำถามอยากจะสอบถามก็ direct message เข้ามาถามกันได้เลยยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้ไลฟ์นี้10นาทีพอ EP ที่32ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ